ตึ๊ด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  มาแล้วครับ Eye Detection Sony เนี่ยค่อนข้างเร็ว มองเห็นดวงตาเมื่อไหร่ มันโฟกัสหน้าให้ทันทีเลยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากแต่แปลกนะครับ ตอนที่ตาผมข้างนี้แม่งไหลออกมาทำไมมันไม่โฟกัสวะเนี่ยตอนนี้หน้าจอแม่งก็ยังโฟกัสข้างนี้อยู่ เอ๊ะ หรือว่ามันมองด้านนี้เป็นจมูกวะ งงชิบหายเลยนะครับ แสดงว่ากูคงเป็นมนุษย์ต่างดาวจริงๆ สำหรับวิดีโอบล็อกตอนนี้เนี่ยครับ ผมจะมารีวิวไมโครโฟนสตูดิโอตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าใครหลายๆคนที่เข้าสู่วงการงานเสียงมืออาชีพในช่วงประมาณ 8 ปีที่ผ่านมา น่าจะรู้จักไมโครโฟนตัวนี้ดี เพราะว่าไมโครโฟนรุ่นนี้เนี่ย มันมีส่วนร่วมในความสำเร็จของนักดนตรี นักร้อง คนแต่งเพลง คนพากย์เสียง ซาวด์เอนจิเนียร์ content creator รวมไปจนถึง game caster ด้วยที่เขาต้องการคุณภาพเสียงจริงๆ ไม่ใช่ดีไซน์เพียงอย่างเดียว ไมโครโฟนตัวนี้ครับจะมีชื่อว่า NT1A ครับ มาจากแบรนด์ Rode ซึ่งเป็นสัญชาติออสเตรเลีย ตัวนี้นำเข้าโดย Fuzion Far East ราคาบอกตามตรงครับว่าไม่ได้ถูกครับ อยู่ที่ประมาณ 8,000 กลางไปจนถึง 8,000 ไปปลายดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน range ที่ใครหลายคนคิดว่ามันถูก แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อได้ผมบอกเลยครับว่าสเปคของไมโครโฟนตัวนี้ค่อนข้างคุ้มค่า คุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะนำไปใช้ได้กับทุกเสียง แล้วก็แทบที่จะได้ผลลัพธ์แบบมืออาชีพแทบจะทันที รวมไปจนถึงความทนทานแล้วก็บริการหลังการขายที่ไม่เหมือนใคร ผมบอกเลยครับว่าถ้าคุณพิจารณาที่องค์รวมนะ มันก็คลิกพอสมควร เรามาดูเรื่องของวัสดุกันก่อนเลยดีกว่าครับ ตัว Rode NT1A เนี่ยครับก็ต้องบอกเลยว่า body ของมันทำมาจากอลูมิเนียมนะครับแล้วก็สีของมันเนี่ยโดยเฉพาะตัวที่ผมได้มา มันก็จะเป็นสีพื้นครับ สีพื้นตรงนี้เนี่ยมันดีมากเลยเพราะว่าอย่างที่หนึ่งคืออลูมิเนียมเนี่ยแม่งไม่เป็นสนิม มันก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ชิลๆสบายๆอย่างตัวที่ผมนำมาถ่ายรูปแล้วก็เอามารีวิวให้คุณดูเนี่ยอายุของมันเนี่ยครับก็ค่อนข้างที่จะเข้าใกล้แบบ 10 ปีแล้วล่ะ แล้วก็ถูกเก็บอยู่ในกล่องบ้างตู้โชว์รูมของฟิวชั่นบ้างก็เก็บทิ้งเก็บขว้างประมาณหนึ่งนะครับ สภาพมันยังอยู่มาได้แบบนี้ถือว่าโอเคมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยครับก็คือผิวอลูมิเนียมแบบนี้เนี่ยเวลาที่มีคราบเปื้อน คราบน้ำลายเอยอะไรเอยมันเช็ดออกได้ง่ายครับ ไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรทั้งนั้น แล้วก็ค่อนข้างทนกับกรดและด่างพอสมควร ตะแกรงของมันเนี่ยครับเป็นตะแกรง2ชั้น ชั้นแรกเนี่ยครับมีความแข็งแรงประมาณหนึ่ง เวลาที่ผมเอานิ้วไปบีบไปกดมันเนี่ยมันก็ให้ตัวเล็กน้อยส่วนข้างในครับเป็นตัวสารละเอียด เอาไว้ใช้สำหรับกันฝุ่น แล้วก็กันลมกันน้ำลายไม่ให้มันรั่ว หรือว่าพุ่งเข้าไปหาตัวไดอะแฟรมข้างในนั่นเองครับ ตัวไดอะแฟรมของไมโครโฟนตัวนี้มีขนาด 1 นิ้วก็จะ match กับไมโครโฟนสตูดิโอหรือว่าคอนเดนเซอร์ไดอะแฟรมใหญ่ทั่วไป หลักๆของตัวนี้ครับไม่ได้มีอะไรเลยครับ แต่จุดที่น่าสังเกตก็จะมีดังต่อไปนี้ อันดับที่ 1 ครับคือไมโครโฟนของ Rode รุ่นนี้เนี่ยครับ NT1A เนี่ยคุณสังเกตดูสิครับว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพูดถึงไมโครโฟนสตูดิโอทั่วไป มันจะมีกรอบเอาไว้ยึดตะแกรงเป็นตัว U shape แบบนี้ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีครับ ดังนั้นเนี่ย Rode เนี่ยจงใจทำให้ตัว NT1A อยู่ในสตูดิโอเท่านั้น มันจะไม่สามารถนำไปใช้ข้างนอกแล้วก็มาคาดหวังถึงความทนทานใด ๆ ได้ เพราะว่าตัวตะแกรงเองเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีตัวค้ำอยู่แบบนี้ มันก็เหมือนกับไมโครโฟน Shure SM58 ธรรมดา แล้วก็ด้วยความที่ว่าตะแกรงข้างนอกเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างหยาบ แต่มันก็คงทนแต่มันสานไม่ค่อยถี่เท่าไหร่ ตกหนึ่งทีก็น่าจะเกมพอสมควรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยครับก็คือว่า ถ้าเกิดว่าคุณดูที่ตูดของไมโครโฟนตัวนี้ คุณจะเห็นเลยว่ามันมีมาแค่เกลียวครับ มันไม่ได้มีตัวแหวนเอาไว้ใช้สำหรับล็อกเกลียวเข้ามาด้วย ตัว mechanism สำหรับล็อกเกลียวที่มันอยู่ตูดไมค์เนี่ย มันจะอยู่ที่ shock mount ครับ โดยตัว shock mount เนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกเดียวเท่านั้นที่คุณสามารถนำไมโครโฟน Rode NT1A ตัวนี้ไปใช้งานได้ เพราะว่าเขาไม่ได้แถมเมาส์ปกติมาให้คุณนั่นเอง แล้วก็อุปกรณ์เสริมครับที่เราสามารถนำไปใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน มันก็จะมีตัวไมค์ มีตัว shock mount แล้วก็ตัว pop filter อันนี้ครับ ซึ่งผมขอบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นดีไซน์ที่ฉลาดมาก เพราะว่าผมสามารถที่จะปรับ pop filter ให้ก้มหรือเงยแบบนี้ก็ได้นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ในเวลาเดียวกันครับ ผมสามารถปรับด้านบนอึ๊บให้มันก้มออกได้ด้วยนะครับ ปรับสูงได้ด้วย เอาสิ เอาสิ ปรับสูงได้ด้วย และถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากใช้ สมมุติว่าเอาไปใช้กับต้นเสียงที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ pop filter คุณดึงออก อุ๊ย ดึงไม่ออกไขหน้า ดึงออกสิวะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกี้ดึงออกอะไรเนี่ย ดึงออกเลยเฮ้ย ออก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  อายเขา อ๋อ นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ เออ อยู่นี่ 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 นี่ ทำไมกูทำตัวโง่งี้วะ ชิบหาย อ่ะ ไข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  <laughs> ออกได้จริงๆครับ ออกได้จริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นดีไซน์ที่ถี่ถ้วนกับการใช้งานมากเห็นไหมครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมอื่นๆที่นอกเหนือจากตัว shock mount แล้วก็ pop filter มันก็จะมีซองใส่ครับ ซึ่งซองใส่เนี่ยผมก็บอกเลยว่ามันมีความฟิตในระดับถุงยางนะครับ ดังนั้นเวลาใส่เนี่ยคุณต้องพยายามใส่บรรจงเข้าไปให้ดี มันไม่ได้ใส่ง่ายอย่างที่คุณคิดเอาไว้ แต่ถ้าเกิดว่าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะกันฝุ่นกันอะไรได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยครับ ก็จะมีสายไมโครโฟน ซึ่งจะเป็นสายยาวขนาด3 เมตร เป็นสายยาว 3 เมตรนะครับ แล้วก็เป็นสายแบบ balance XLR 2 ข้างมาให้ด้วย ดังนั้นถือว่าครบเลยครับ ขาดแค่ตัวเมาส์ที่ทำให้ไมโครโฟนตัวนี้ใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องใช้ shock mount ใหญ่ๆ เวลาที่เราเนี่ยจะเอาไปจ่อกับต้นเสียงที่มันต้องใช้พื้นที่น้อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็คงจะลำบากนิดนึงนะครับ เรามาดูสเปคกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมใส่อันนี้กลับไปนิดนึง ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับไปหาฟิวชั่นโดยที่มี น้ำลายเต็มไปหมด แน่นอนล่ะครับว่าการ refill ครั้งนี้ผมก็จะเอา Maono AUPM 500 ซึ่งมีอุปกรณ์เสริมครบครันไม่แพ้กัน แล้วก็ราคาต่ำกว่า Rode NT1A ครึ่งหนึ่งมารีวิวคู่กันด้วยครับ เป็นตัวเทียบ เพราะว่าในตัว sub เนี่ยก็ไม่มีตัวไหนที่คุ้มค่าเท่ากับไอ้2ตัวนี้อีกละ แล้วเรามาดูดีกว่าว่าเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วก็สมรรถภาพเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างที่1เลยครับก็คือมันเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ทั้งคู่ Rode NT1A เนี่ยจะรับไฟ phantom ได้ตั้งแต่ 24 โวลต์ไปจนถึง 48 โวลต์ แน่นอนล่ะครับว่า PM 500 เนี่ยแม้ว่ามันจะสเปค ว่ามันได้แค่ 48 แต่มันก็น่าจะทำ 24 ได้ เพียงแค่ว่าคุณภาพเสียงที่ได้เสียงจะบี้ไหมอะไรอย่างไร ก็ต้องมาดูกันนะครับ ผมก็ยังไม่เคยทำแล้วก็ยังไม่เคยมีไฟเลี้ยง 24 โวลต์ไปเลี้ยงมันสักที ส่วนใหญ่ที่มีก็เป็น 48 ทั้งนั้นเลย อันดับต่อไปครับก็คือความไวครับ ความไวของ Rode NT1A เนี่ยจะไวมากกว่าตัว AUPM 500 จาก Maono ไวกว่ากันประมาณ 5 เดซิเบล 5 เดซิเบลในที่นี้เนี่ยครับถือว่าเยอะนะครับ เสียงเดียวกันครับ เอาไมโครโฟน 2 ตัววางคู่กัน ปรับ gain หน้ามิกเซอร์เท่ากัน ไมโครโฟนจาก Rode จะได้สัญญาณที่แรงกว่า หรือดังกว่าเมื่อคุณเอาลำโพงมาต่อ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ไมโครโฟนตัวนี้เนี่ย Rode NT1A ใช้กับงานหรือว่าต้นเสียงที่มีความค่อยหรือแผ่วมากๆได้ เพราะว่าคุณไม่ต้องเร่ง gain ที่หน้า pre ไมค์คุณเยอะ มันก็ดังแล้วแรงแล้วนั่นเอง noise จาก pre ไมค์ก็น้อยตามไปด้วย แล้วก็อันดับต่อไปเลยครับ ก็คือตัว Rode NT1A เนี่ยทนความดังได้สูงสุด 137 dB SPL ซึ่งแน่นอนล่ะครับว่า 137 dB SPL สำหรับไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ไดอะแฟรมใหญ่ มันก็จะเป็นค่าที่อยู่ในเกณฑ์กลางไปจนถึงสูงนะครับ ค่านี้ถือว่าคุ้มค่ามากเลยสำหรับไมโครโฟนราคาประมาณนี้ แล้วก็มี self noise หรือว่าความแรงสิ่งรบกวนอยู่ที่ 5 dB ฮะ 5 dBA เฮ้ย น้อยมากนะครับ น้อยกว่า AKG 414 ที่กูมี น้อยกว่าตัว Austria Audio ที่กูมี น้อยกว่า C214 ที่กูมี ตัวนี้ครับมี Self Noise ก็คือเสียงซ่าจากตัวของมันเองเนี่ยน้อยกว่าไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ไดอะแฟรมใหญ่ที่ผมมีตัวอื่นเสียอีกครับ ดังนั้นไม่ต้องคิดมากเลยครับ เวลาเอาไปจ่อกับต้นเสียงที่มีความค่อยมากๆ เช่นพวกกีตาร์หรือว่าอะไรก็ตาม คุณผิวปากใส่มันแล้วคุณเร่ง gain ขึ้นมาโอกาสที่มันมี noise ซ่ามาจากตัวไมค์หรือว่าบิด gain ที่ตัว preamp ของคุณแรงจนกระทั่ง preamp ใส่เสียงซ่าเข้ามาด้วย น้อยมากครับ น้อยมาก ตัวนี้ถือว่าเป็นไมค์ที่ครอบจักรวาลจริงๆ เพราะว่า sensitivity สูง self noise ต่ำนะครับ อันดับต่อไปคือกราฟการตอบสนองความถี่ครับ เราก็จะเห็นเลยว่าเมื่อเทียบกับตัว PM 500 เนี่ย Rode NT1A มันจะมีความแฟลตน้อยกว่าถ้าเราดูที่กราฟเพียงอย่างเดียว สิ่งที่น่าสนใจครับก็คือในตัวทิศทางการรับด้านขวาเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันมีโหนกด้านล่างครับมีโหนกด้านท้ายซึ่งมันเป็นบุคลิกของไมโครโฟน supercardioid hypercardioid นะครับดังนั้นเนี่ย NT1A มันอาจจะอยู่ตรงกลางจริงๆระหว่าง cardioid กับ supercardioid นั่นหมายความว่ามันก็คงจะไม่ได้รับกว้างเหมือนกับ cardioid ทั่วไปแคบลงนิดนึงเพื่อที่จะใช้ในห้องสตูดิโอที่อาจจะมีเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีมากขึ้นได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับโดยที่ไม่ต้องมาบุห้องอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่แนะนำนะสถานที่สภาพแวดล้อมควรที่จะเงียบและอำนวยต่อการบันทึกก่อนเป็นอันดับแรกเสมอ แล้วก็ถ้าเราพิจารณาในฝั่งของเสียงเบสครับตั้งแต่ประมาณ 100-200 เฮิรตซ์เนี่ยมันมี boost ขึ้นเล็กน้อยจะเห็นเลยว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเน้นเรื่องของ พลังเสียงของตัว Rode NT1A เมื่อเราดูจากกราฟเพียงอย่างเดียว มันน่าจะฟังแล้วเนี่ยมีความอุ้มมากกว่าตัว AUPM 500 แล้วก็ตั้งแต่ 100 Hz ลงไปเนี่ยมัน roll off ลงเล็กน้อยผมมองว่าอันนี้ไม่ค่อยสลักสำคัญนะครับเพราะว่าการ roll off เนี่ยมันไม่ได้ชันครับมันก็จะค่อยๆไหลไปน่าจะเป็นดีไซน์ของตัวแคปซูลหรือว่าไดอะแฟรมของไมค์เป็นหลักนะครับแล้วก็มีการยกที่ความถี่กลางแหลมและแหลมตั้งแต่ประมาณ3กิโลเฮิรตซ์ขึ้นไปอันนี้เนี่ยก็จะนำมาซึ่งความจิบจับจิบจับซึบซับซึบซับบ้าง เมื่อเทียบกับตัว Maono AUPM 500 มันจะ boost ที่ประมาณ 4K ก็แน่นอนครับ จึบจับซึบซับมันก็มีเพียงแค่มันจะขยับขยับไปอยู่อีกย่านหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายเลยครับ ตัวนี้ครับเสียงแหลมเนี่ยมันจะไปได้ไกลกว่า Maono ซึ่งผมจะเอามาทดสอบคู่ด้วยอย่างแน่นอน เพราะว่ามันเริ่มที่จะ roll off ประมาณ 12,000 13,000 เฮิรตซ์แต่ว่าที่ตัว AUPM 500 เนี่ยแม่ง roll off เร็วมากครับตั้งแต่ 8,000 เฮิรตซ์เสียด้วยซ้ำอันดับต่อไปครับเราจะมาทดสอบไมโครโฟนตัวนี้กัน เริ่มจาก proximity effect กันก่อนเลยครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนโดยที่มีสะดึงปิดอยู่นะครับผมไม่กล้าที่จะเข้าไปพูดตรงๆนั่นเป็นเพราะว่าเดี๋ยวน้ำลายมันจะเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวไมค์มันจะเสื่อม ทดสอบครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ถอยออกมาครับประมาณ 1 นิ้วจากตัวสะดึงครับแล้วก็ประมาณ 2 นิ้วจากตัวไมโครโฟน1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 แล้วก็ถอยออกมาครับประมาณ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วจากสะดึง ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 นิ้วจากไมโครโฟนครับซึ่งเป็น range ปกติสำหรับการใช้ไมโครโฟนลักษณะนี้เพื่อบันทึกเสียง 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ตอนนี้ข้างหน้าของผมคือ Maono AUPM 500 ครับ เราก็จะมาทดสอบ Proximity Effect กัน โดยในครั้งนี้ครับผมก็จะใช้ Pop Filter ของตัว Maono เองตลอดการทดสอบ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของ Pop Filter 1 นิ้วจากไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ถอยออกมาประมาณ 1 นิ้วจาก Pop Filter 2 นิ้วจากไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ถอยออกมาประมาณ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วจาก Pop Filter ประมาณ 4 นิ้วจากไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ต่อไปครับก็จะเป็นการทดสอบ plosive ครับ หรือว่าเสียงพรืบจากการสะกดพือทื่อชื่อนั่นเองและแน่นอนครับว่าตัว Rode เนี่ยเขาให้ตัว shock mount มาด้วย เราก็จะทดสอบโดยที่มี shock mount นะครับ การที่เราจะใช้ไมโครโฟนเปลือยๆแบบนี้โดยที่ถอด shock mount ทิ้ง มันไม่มีใครทำกันครับ จะมีแค่ในมิวสิกวิดีโอเท่านั้นที่ทำเพราะว่ามันไม่สวยถ้ามี shock mount แค่นั้นเองครับ พือทื่อชื่อ พือทื่อชื่อ อันดับต่อไปคือ plosive หรือว่าเสียงพรืบของ Maono AUPM 500 โดยผมใช้ Pop Filter ของ Maono เองเลยครับ พือทื่อชื่อ พือทื่อชื่อ อันดับต่อไปครับคือ off axis coloration off axis coloration เนี่ยครับก็คืออย่างที่เราเคยทำเอาไว้ในวิดีโอการรีวิวไมโครโฟนตัวอื่น เสียงรับด้านหน้าดีที่สุดก็จริง มันก็จะเริ่มบอดลงที่ด้านข้าง แต่การบอดของมันมีความเพี้ยนมากขนาดไหน เรามาดูกันครับ อันนี้เนี่ยผมจำเป็นต้องถอดทิ้ง เพราะไม่อย่างนั้น มันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ไม่คงที่ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับมาที่ตำแหน่งประมาณ 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับมาที่ตำแหน่งประมาณ 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับไปที่ด้านหลังของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ Off Axis Coloration ของ Maono AUPM 500 ก็จะเป็นดังต่อไปนี้ครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับมาที่ประมาณ 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับไปที่ตำแหน่งประมาณ 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 และขยับไปที่ด้านหลังของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบ Structure Borne Noise ครับ โดย Structure Borne Noise เนี่ยผมจะเคาะที่ตัว shock mount ของไมโครโฟน เคาะที่ขาไมค์แล้วก็เคาะที่สายไมค์เพื่อมาดูกันครับว่าตัว shock mount ตัวนี้ที่แถมมากับตัว Rode NT1A ไม่ได้แถมสิ คุณต้องซื้อมันมาละถูกแล้ว แต่มันอยู่ในชุดนะฮะ มันจะสามารถป้องกันการสั่นสะเทือนตรงนี้ไม่ให้เกิดเสียงได้มากขนาดไหน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ Structure Borne Noise ของ Maono AUPM 500 ก็จะเป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับต่อไปคือ Transient Response ซึ่งแน่นอนล่ะครับ มันคือความกระชับฉับไวของไมโครโฟน ในการตอบสนองต่อคลื่นเสียง ไมโครโฟนที่มี Transient Response เร็วหรือว่าสูง มันก็จะสามารถตอบสนองต่อคลื่นเสียงได้ใกล้เคียงกับธรรมชาติของมันมากขึ้นเท่านั้น อันนี้คือเราไม่นับรวมในฝั่งของการตอบสนองความถี่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันต่ำหรือมันช้าหน่อย มันก็จะอู้ลง อั้นๆลง แต่ข้อดีของมันก็คือมันจะมีน้ำมีนวลแล้วก็มีเนื้อมากขึ้นเหมือนกับไมโครโฟน dynamic นั่นเอง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ จื้อ ชื่อ กือ จื้อ ชื่อ กือ Transient Response ของ Maono AUPM 500 ก็จะเป็นดังต่อไปนี้ครับ จื้อ ชื่อ กือ จื้อ ชื่อ กือ และท้ายที่สุดผมก็จะเงียบให้คุณฟังเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้รวมๆสักประมาณ 8-10 วินาทีครับ และผมก็จะเงียบให้คุณฟังเสียงจาก Maono AUPM 500 สักครู่หนึ่งครับ จากการทดสอบ Rode NT1A คู่กับ Maono AUPM 500 ผมบอกเลยครับว่า Rode ชนะในเกือบทุกด้านนะครับ อันดับที่ 1 คือ Proximity Effect Proximity Effect ของ NT1A จาก Rode เนี่ย เวลาที่ปากผมเข้าไปชิดกับ Pop Filter หรือว่าชิดกับหน้าของไมโครโฟน เบสที่ได้ปริมาณที่เพิ่มขึ้นมามันเป็นเรื่องหนึ่งครับ แต่จุดที่มันชนะก็คือความบวมที่น้อยกว่า ปกติแล้วเนี่ยครับไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ไดอะแฟรมใหญ่หรือว่าไมค์สตูดิโอเวลาที่เราจะนำมันไปใช้กับต้นเสียง ความหลากหลายในการใช้งานของมันมักขึ้นอยู่กับเบสนั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าเบสที่ได้เนี่ยมันไม่บวม มันแค่มีปริมาณ เราสามารถที่จะนำไปจัดการในกระบวนการ mix เสียงได้สบายๆ แต่ถ้าเกิดว่าแม่งบวม นั่นหมายความว่าเราจะต้องเอาไมค์จ่อห่างออกไปเพื่อลดความบวมดังกล่าว เวลาที่จ่อห่างก็แน่นอนล่ะครับ เร่ง gain เยอะขึ้น noise ก็มา ถ้าเกิดว่าในห้องเนี่ยมันซีลเสียงไม่ดีเสียงรบกวนรั่วเข้ามา มันก็จะได้งานบันทึกเสียงที่ค่อนข้างใช้ประโยชน์ได้ยาก หรือว่าจะต้องนั่งปั้นนั่งแก้กันเยอะหน่อย กรณีนี้ครับ Rode NT1A ชนะขาดครับ อันดับที่ 2 ครับก็คือ Plosive Plosive เนี่ยครับทั้ง 2 ตัว ถ้าเกิดว่าเราพูดในด้านของสะดึงแล้วก็ตัว Pop Filter แบบเหล็กที่มากับ Maono มันก็ทำงานได้คล้ายๆกัน ผมพยายามลองฟังแล้วครับ พยายามลองเปรียบเทียบดูปรากฏว่า มันก็สามารถกันลมได้อยู่ในเกณฑ์ที่โอเค เป็นเกณฑ์ที่ยอมรับได้ และที่สำคัญครับ มันก็สามารถใช้ในงานพูดหรืองานร้องต่างๆ ได้อย่างสบาย ไม่ว่าคุณจะ beatbox หรืออะไรก็ว่ากัน อันดับต่อไปครับก็คือ off axis coloration off axis coloration ของ Rode NT1A เนี่ยก็ชนะ Maono AUPM 500 ครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 180 เนี่ยบอกเลยครับว่า ตอนที่ผมขยับไปขยับมา แน่นอนล่ะครับว่าเสียงเนี่ยมันก็จะค่อยลงบ้างดังขึ้นบ้างอะไรก็ว่ากันไป แต่ความเพี้ยนเนี่ยยังไงยังไง Maono AUPM 500 เพี้ยนมากกว่านะครับโดยความเพี้ยนหรือว่า coloration ที่มันน้อยลงถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไมโครโฟนไปจับเสียง ซึ่งมีพื้นที่เป็นจำนวนมากไม่ใช่แค่เครื่องใดเครื่องหนึ่งเสียงใดเสียงหนึ่ง เช่น ensemble นักร้องประสานเสียงอะไรก็ว่ากันไป แน่นอนล่ะครับว่าเสียงเนี่ยมันจะต้องเข้าตามมุมต่างๆของไมโครโฟน ถ้าเกิดว่าไมโครโฟนเนี่ยมี off axis coloration ที่ต่ำถือว่าดีนะครับ เพราะว่าแม้ว่าเสียงมันจะเข้าด้านข้างเข้าด้านหลัง ความไม่เป็นธรรมชาติ หรือความผิดเพี้ยนของเสียง มันก็จะมีน้อยลงตามไปด้วย ถือว่าไมค์ตัวนี้ NT1A ชนะขาดครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน ตอนที่ผมอยู่ในหน้ากราฟการตอบสนองความถี่เนี่ยผมได้โชว์ทิศทางการรับของตัว Rode NT1A ซึ่งในเว็บไซต์ของผู้ผลิตเขาบอกไว้ว่า มันมีโหนกที่ด้านล่างครับ หน้าตามันจะเหมือน super หรือว่า hyper cardioid มากกว่า cardioid แต่พอลองใช้จริงเนี่ยครับ Maono AUPM 500 มัน roll off ขยับจาก 0 ไป 45 45 ไป 90 เสียงเนี่ยมันค่อยลงเร็วกว่าตัวนี้ ดังนั้นสเปคของ Maono ไม่น่าจะจริงเหมือนกับของ Rode ครับ อันดับต่อไปครับก็คือ Structure Borne Noise Structure Borne Noise ของ Rode เนี่ยผมก็บอกเลยว่าทำได้ดีครับทำได้ดีใกล้เคียงกับ Maono เลยเพราะว่ามันก็เป็น shock mount เหมือนกันไอเดียคือทำให้ไมโครโฟนลอยอยู่ในอากาศ แต่มันจะเสียอยู่แค่อย่างเดียวเท่านั้นครับ ก็คือตอนที่ผมเคาะสาย ตอนที่เคาะสายเนี่ยเสียงมันจะดังพรึบขึ้นมาเลย เพราะว่า Rode เนี่ยตัดสินใจเอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆเลย Rode ใช้ shock mount รุ่นนี้กับไมโครโฟนเกือบทุกรุ่น ซึ่งแต่ละตัวมีน้ำหนักไม่เหมือนกัน จุดศูนย์ถ่วงของไมโครโฟนที่มันจะใช้กับ shock mount ถ้าเกิดเราต้องการให้มันกันเสียงสั่นสะเทือนให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มันต้องออกแบบให้พอดีกับน้ำหนักและจุดศูนย์ถ่วงของไมโครโฟนตัวนั้น การที่เลือกใช้ shock mount รวมสำหรับไมโครโฟนเกือบทุกรุ่น ข้อดีของมันก็คือมันไม่ต้องคิดเยอะ มันไม่ต้องดีไซน์เยอะ accessories เนี่ยมันก็ใช้ร่วมกันได้ แต่ข้อเสียมันก็จะมีประปรายแบบนี้นั่นแหละครับ ดังนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ NT1A ในสตูดิโอของคุณ ก็พยายามอย่าให้คนใช้เนี่ยเอามือไปโดนสายก็แล้วกัน ไม่อย่างนั้นมันจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ แล้วก็ดังพอสมควรเลยเมื่อเทียบกับ Maono AUPM 500 อันนั้นเนี่ยค่อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ Transient Response ก็แน่นอนครับ เร็วกว่าเยอะครับ จื้อชื่อกื้อ แน่นอนว่ามาทันที มีความเคลียร์ของเสียง และที่สำคัญคือตอนดีดนิ้วและตบมือมันกระชับมาก ๆ เมื่อเทียบกับ Maono AUPM 500 สุดท้ายเลยครับก็คือเรื่อง noise ตอนที่ผมเงียบให้คุณฟัง ตัวนี้ครับ noise เสียงซ่าต่างๆ น้อยกว่า Maono AUPM 500 อย่างชัดเจน AUPM 500 sensitivity อ่อนกว่าก็ต้องเร่ง gain สูงขึ้นใช่ไหมครับ noise มาจากตัว preamp แล้วนะครับ อันดับที่ 1 ตัวมัน self noise ก็สูงกว่า ตัวนี้ชนะขาดเช่นเดียวกัน ดังนั้นครับ ในกรณีของการเปรียบเทียบ Rode NT1A ให้ตายยังไงก็ชนะ Maono AUPM 500 แน่นอนละว่าราคามันสูงกว่า แต่ผมพยายามจะโชว์ให้ดูว่าไมค์จีนเนี่ยแม้ว่าราคาถูก accessory พร้อม แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณภาพเสียงที่ได้ มันจะทัดเทียมกับรุ่นที่เป็นแบรนด์นะครับ เรามาคุยเรื่องคุณภาพเสียงของไมโครโฟนตัวนี้อย่างลงลึกกันดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะเปรียบเทียบกับ Maono AUPM 500 มันดีกว่าทุกด้าน ดีกว่าทุกด้าน เอาอย่างนี้เลยเบสเนี่ยไม่มีอาการบวม มีความเคลียร์มากกว่า และเวลาที่ต้นเสียงเข้าไปอยู่ใกล้กับไมโครโฟน เสียงเบสเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติมากกว่า มันเพิ่มขึ้นแบบกว้างๆนะครับ สวยๆ เสียงกลางเนี่ยครับมันจะมีความดุดัน มีความพุ่งหน้านิดนึงครับ ตามกราฟการตอบสนองความถี่เลย และเสียงแหลมเนี่ยมันก็จะเก็บรายละเอียดได้มากกว่า แล้วก็มีความซึบซับเข้ามาประมาณหนึ่งแน่นอนล่ะครับว่าไอ้ความซึบซับแล้วก็สิ่งที่มันพุ่งแล้วก็จิกเล็กน้อยของไมโครโฟน Rode NT1A บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นไมโครโฟนที่มีโทนเสียงค่อนข้างสว่าง ซึ่งไอ้โทนเสียงค่อนข้างสว่างแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณซื้อไมโครโฟนเก็บเป็นคอลเลกชันอยู่ได้ประมาณหนึ่งแล้ว แล้วก็ไมโครโฟนที่คุณมีมันค่อนข้างที่จะมีราคาแล้วก็มีคุณภาพเป็นเกรดพรีเมียม คุณจะถอยหนีจากไมโครโฟนแบบนี้ครับ เพราะว่ามันมีรสนิยมมันมีรสสัมผัสมันมีบุคลิกเสียงที่ไม่ได้เป็นกลางเท่าไหร่นัก การที่เราเนี่ยมีไมโครโฟนแบบโทนสว่างๆ ถ้าเอาไปเล่นกับพวก preamp หรือว่า plug-in preamp ต่างๆ มันก็อาจจะต้องปั้นเยอะหน่อยเพื่อเปลี่ยนบุคลิกเสียง แต่เอาจริงครับ ไมโครโฟน Rode NT1A ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้เป็นไมโครโฟนตัวแรกของคนที่ต้องการคุณภาพเสียงที่เข้าใกล้ความเป็นมืออาชีพ แต่ว่างบประมาณต่ำกว่า 10,000 บาท ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณงบน้อย หรือว่าคุณเพิ่งกำลังตั้งไข่ คุณซื้อตัวนี้ไป อย่างน้อยๆครับ มันจะเป็นไมโครโฟนที่สามารถใช้งานได้กับเกือบทุกเสียง และคุณก็ปั้นนิดปั้นหน่อย มันก็ได้ผลลัพธ์ที่โอเคแล้ว นี่แหละครับก็คือตอนจบของวิดีโอบล็อกตอนนี้ผมต้องขอขอบคุณ Fuzion Far East เป็นอย่างสูงสำหรับการเอื้อเฟื้อสินค้าให้ยืมมารีวิว แน่นอนล่ะครับว่าถ้าคุณสนใจผมก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ในตอนท้ายนะครับ แล้วคุณก็คุยกันเอาเองเลย ผมไม่ได้ขายของ ผมแค่ยืมมารีวิว มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ได้ลองอุปกรณ์ดีๆครับ และไมโครโฟนตัวนี้มันทำให้ผมระลึกความหลังย้อนกลับไปนานมากๆ และผมก็ยังรู้สึกดีกับไมโครโฟนตัวนี้อยู่ยังไม่เสื่อมคลาย ไปแล้วครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ